โอ้ นี่โตบางใหญ่ปลาเนี่ย ปลาเข่งปลาแค่นะนี่แล้วก็ปลาอื่นๆนี่ไก่ลาดเป็ดลาดอ่านี่งามๆโอ้อันนี้จีนายนะนี่สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้จะพามาเลาะชมตลาดเช้าวันเสาร์เนาะอยู่ที่ศูนย์การค้าลาวไอเต็กนครหลวงเวียงจันทน์นะนี่แล้วก็บ่ได้มาโดนแล้วนะว่าตอนนี้ตลาดนี้เพิ่นมีการจัดสรรใหม่นะอ่าซีนอยู่จุดนี้นะมันค่ายซีนนะเฮาย่างมาแถวทางล่างเลยเนาะมีซีนงัวซีนควายซีนหมูเนาะมันจะมาค่ายอยู่จุดนี้แล้วเนาะส่วนเมื่อก่อนมันจะค่ายอยู่แถวแถวทางหน้ามันเนาะจัดสรรเป็นระเบียบแล้วตอนนี้นะนี่เป็นจุดค่ายซีนนะอ้าวสดๆใหม่ๆเลยนะซีนหมูซีนหมูซีนงัวซีนควายนะนี่นะตอนเช้าๆนะว่าเสือตอนนี้คนก็กำลังมานะเช้าๆนะประมาณห้าโมงหกโมงประมาณนี้นะก็จะเริ่มเปิดตลาดเนี่ยนี่นะชิ้นสดๆใหม่ๆเลยนะมีซีนหมูลาดนะนี่มันซีนหมูลาดนะสดใหม่ๆนะสดๆงามๆนะกิโลเท่าไหร่ล่ะตอนนี้
โลแสนซาวหมูล่า
โลหนึ่งแสนสาวหมูลาดนะนี่นะอันนี้ดูคางเนาะมีค่านี่อันนี้เป็นค่าเลยก็ได้เนาะงามๆเลยนะสิ้นงามๆเนาะหมูลาดเนาะอืมนี่นะอันนี้ก็สิ้นหมูลาดนะหมูลาดงัวลาดนะสดๆใหม่ๆนี่นะซึ่งว่าตลาดนี้เนาะมันก็จะจัดขึ้นทุกๆวันวันพุธตอนเช้าและวันเสาร์เนาะวันเสาร์นี่จะคึกคืนอ่ะวันเสาร์นอกจากซีนก็จะมีป่าเนาะป่าเนาะเสาร์เนาะป่ายังมีไล่อยู่เนาะเอ้ยอันนี้ป่าป่าแม่น้ำคลองเนาะส่วนล่างมันก็จะมาแต่ทางใต้เนาะป่านี่เนาะโตบางไงเลยอ่าเดี๋ยวนะป่าปากนะอันนี้ปลาเอิญเนาะโตบางใหญ่เนาะปลาเอิญเอิญปลาโจกอ๋ออันนี้ใหญ่แท้นี่ปลายังหมดเลยเนาะศอกยางเนาะปลาใหญ่ไปเนี่ยเนาะนี่นะหากอยากได้ปลาใหญ่ไหมเราต้องมาที่ตลาดนี่เลยเนาะตลาดเช้าไอเต็กเนาะวันเสาร์เนาะอันนี้ไก่มีไก่งวงไก่ลาดไก่ดำเป็ดนะอ่าเด้อ๋อนะลายเนาะมีปลาเนี่ยนะปลาสะกางมั้งเนี่ยนะปลาสะกางเนาะอ๋อนี่นะอันนี้ปลายังปลานางวะโอ้ปลานางนี่แต่แซวเนาะปลานางปลาล่าเดยไปนะบางปลาก็บ่พูดนะเนาะอันนี้ปลาต่อปลาแค่เนาะโอ้สะออดเนาะละลายเลยสุดยอดเลยนี่ปลาเข่งนะนี่นะปลาเข่งเนาะกิโลเท่าได้นะนั่น
มันมีหลายรุ่น
หลายล้นวะอืมอันนี้ปลาเข่งเนาะงามๆเลย ปลาเคิงปลาแค่เนาะนี่แล้วก็ปลาอื่นๆอีกเนาะ นี่อุดมสมบูรณ์เนาะเดปลาโจกนะ ถ้าต้องการปลาเนาะปลาสดสดๆใหม่ๆมาแต่ทางใต้เนาะปลาแม่น้ำคองเนาะก็มาที่ตลาดนี้ได้เลยนะ อืม ได้ยินว่าตอนแลงเนาะ เพิ่นขายอยู่ที่ตลาดลาวเนาะได้ยินว่า อยู่ที่ตลาดลาวก็มีนะ
อ่าเก้า
ปลาแค่นะนี่ ซีนสดๆเลย สดใหม่ๆเนาะน่าแซ่บเนาะ ครับละลายนะสะอ่อน นี่ อันนี้ก็ปลานะอันนี้ปลาเอื้อนนะ โอ้กบเลยนะนี่มีกบ
ปลายังไงอ่ะ
<laughs> กบเนาะ กบมีปลา
คันบ่มีลูกก็ยันได้ยกได้เฮ็ดบ่ได้
อืม เอ๊นะ อ่ามันได้โตใหญ่ๆนะปลาเข่ง เข่งปลาแค่ นี่นะ ละลายนะ สะอ่อนนะ สะอ่อนปลา ละลายนะ สามารถมาเลาะชมเลาะซื้อเนาะ อืม สดๆใหม่ๆเลย ปลาเนาะ อืมอันนี้ไก่นะ ไก่ลาดปลาดุกอันนี้นะอันนี้ปลาดุกนา อืม อะไรนะหอยก็มีอันนี้
มันบ่จื้อ
หอยปลาธรรมชาติเนาะปลาน้อย อืมมีเอียนเนาะปลาดุก
ตั้งเบิ่งบ่
นี่นะ
เอาหยังบ่อ้ายมื้อนี้นะ
เคยอันนี้นะปลา ปลาธรรมชาติปลา นี่ปลากดนะนี่เนาะ อ่า สะอ่อนนะ ปลากดปลานิลปลาคอ หลายๆนะ เป็นปูเป็นปลา นี่นะเอียนนะนี่
เอียนบ่
เอียนมีกบ
มีกบนาน
อันนี้ก็ปลาคอ ปลาคอเอียนกบเนาะกบนา อืมอันนี้มันยังจีนาย อืมเป็ดหมีเนาะโอ้อาหารกินไล่เลยพืชผักก็มีอะไรเนี่ย พืชผักจากธรรมชาติตามฤดูกาลนะ อันนี้หอยอันนี้ปู หอยก็มีปูก็มีปลาก็มี จะไล่ป่านะมีไล่เลยเนาะอันนี้เนาะ
มาซื้อปลากดเด้อพี่น้องโลละแสนโลละแสนปลากดธรรมชาติ
อันนี้ปลากด ปลากดธรรมชาติกิโลหนึ่งแสนกีบนะอันนี้ อย่างนี้เครียดเนาะโอ้เครียดก็มี
มีใบสิบพัน ปลาอาดกดโลละแสนเอ้ย
กบมีเขียดมีปลาปลาน้อยปลาใหญ่มีหมดนะ
บ่บ่ปลาธรรมชาติปลา
อืม
เฮาเน้น
อันนี้ก็ไก่นะไก่ลาดเป็ดลาดอ่านี่งามๆนะ
กันเลยเฮาบ่ตัวนะเฮาขายนี่ประจำมีหยังมาหาโลด
งามๆใหม่ๆเลยไก่ลาดเนาะของแท้เนาะอันนี้ก็ปลานะสะอ่อนนะปลาลายนะปลานางแซ่บเนาะปลา
แม่มันยังบ่แม่เป็นต้นจะบ่กินละ
แล้วนี่ก็กบ
ปลาปากหน่อยเนาะ
กบมีไก่มีปลา
โลก็ได้มันเป็น
โอ้อันนี้จีนายนะนี่เออนี่นะใหม่ๆเลยตัวบางใหญ่เนาะอืมตำแจ่วเนาะนี่แต่แซ่บเลยตำแจ่วนะตัวแรกเพิ่นเอาไปจี้เนาะจี้แล้วตำแจ่วปลาเนี่ยนะสะอ่อนนะปลา
ปลาเด้อปลาน้ำคลองเด้อกบหน้าเด้
ปลาน้ำคลองเนาะหลายปลาน้อยปลาใหญ่มีหมดนะอืมเตนะฮะเนี่ยนะปลากดปลากดปลานางนะเนี่ยนะ
อ
<laughs> เนี่ยมักหลายๆเลยมันก็จะจัดเป็นระเบียบอย่างนี้นะงามๆเลยวางงามๆนะสามารถรอมั้งนะป่าเนาะมีหลากหลายชนิดนะบางชนิดก็บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ชื่อป่านะนี่อันนี้ป่าตองนะป่าตองป่าสากลางหลายนะหลายๆเลยนี่นะปลาน้ำคลองนะเนี่ยหลายๆเลยยอดนะปลาเข่งปลาแค่แล้วปลาอื่นๆเองนะหลายๆเลยโอ้นี่โตบางใหญ่ป่านะยอดเลยเนี่ยนะยากเนาะที่เห็นปลาตัวใหญ่เนาะนี่ปลาแค่นะมักใหญ่ๆเบิ่มเริ่มกันนะ ตัวใหญ่ตัวน้อยมีหมดนะ มีครบเลย สดใหม่ๆ อันนี้ปลาโจกนะ นี่ นี่นะก็จะขายอย่างนี้นะปลานะมีปลามีซี้นมีไก่ อ่ะจากนั้นก็จะมีพืชผักอื่นๆอีกนะ แล้วก็มีอาหารการกินทั่วไปนะ ตลาดนี้นะ นี่อันนี้ก็ซี้นนะซี้นสดๆใหม่ๆเลย อันนี้แมงไม้นะ แมงไม้ ต่ออันนี้ เป็นเอาใหม่ๆเลยนะนี่ต่อนะ โตบางใหญ่เลย อันนี้ ก็จะมีไก่นะนี่ไก่ ไก่งวงไก่ลาด
อันนี้วะอันนี้โลแสนห้า โลแสนห้า
นี่นะ มีเป็ดมีไก่ ไก่ลาดไก่ดูกดำ อ่าเนี่ยนะ นี่นะอันนี้ก็เป็ด
โอ้เด็ด
เป็ดมีไก่เนาะ
ว่าแบบไหนว่าซื่อๆ
นี่ก็พืชผักนะมีมักแตงมากคือ พืชผักอื่นๆอีกนะมีหลายเลย อาหารแบบบ้านๆเนาะ นี่นะ แต่ว่าบางคนนะก็ห้าก็มานะเอาอาหารการกินมาวางนะ ตลาดนี่ก็เปิดฮอตพูดแหละตอนบ่ายๆนะแต่เช้าฮอตบ่าย อืม อันนี้ก็เป็นหนอเนาะหนอ เครื่องแกงเนาะแกงหนอ จะมี
ซื้อหมอส้มซื้อกระเทียม
นี่นะของกินสุกเป็นแจ่วนั่นก็มีนะอันนี้แจ่ว
ตาพันแก้วประเทศแก้วอัน
แจ่วทุกอย่าง
เนาะแจ่วเนาะ
นี้นกแอ่น
นกแอ่นเนี่ย
เด็ นกแอ่น
แต่ตู้
เนาะซื้อทั้งหลังเนาะ
เออ
แอ่นมีแจ่วอันนี้แจ่วนะนี่นะ
ขอบใจ
แจ่วหลายแจ่ว
ลายแจ่วเลยเนาะ
อืมอันนี้เจียวปลาแดกเจียวปลาบ้ามเจียวบองเจียวปลาเค็มเจียวผักเทียม
มาบำโอ้ โอ้นี่นะ
ผักถวน
แจ่วนะ
<laughs> เจียว
<laughs> ต้องการ
นกแอ่นเสียงขวาง
นะต้องการแจ่วแซ่บๆนะต้องมาหานี่นะ
แม่น
อืมหานี่นะ มีค่ายหลายอย่างเนาะมีของว่านก็มีเนาะอย่างนี้นะ
อันไหน
มีของว่านเนาะ
อันนั้นน้ำมันนะเออบ่บ่
ข้าวนอสองเนาะข้าวสังขยาขนมปากเนาะมีหลายเลย
ตาแกะ
อืม ของกินสุกก็มีนะ ค่ายของกินสุก นี่นะ อาหารแบบบานๆนะมีหมกเลยนะ มีหมกมีคะน้าป่าน้อย นี่นะ อันนี้ยังไง
น้อยบึดนึงกำลังเตรียมมักหน้าอยู่เลย
โอ้อันนี้อัวกบ อัวกบเนาะ
ทั่วดนแท้
ออมขี้เหล็ก
ฟาวอยู่น่ะเฮาหาเข้ามาเด้
แต่แซ่บเนาะ
จัดเตรียมบ่ทันเลย
อืมกินสุกนะจะมีไล่นะอันนี้มีไส้อั่วปิ้งไส้อั่ว
แตกเลย
ไส้อั่วหมูนะนี่ปิ้งสดๆใหม่ๆเลยนะอ่ามีไล่เลยต้องกินสุกอ่ะอาหารแบบบ้านๆเนาะอันนี้
ตัวนี้แหนม
นี่แหนมอันนี้โอ้
แหนมป่าแหนมข้าวค้อน
โอ้นี่แหนมมาแหนมปลา
แล้วก็หมูแหนม
นี่เนาะแหนมปลาเนาะเคยกินป่ะเนาะแหนมปลาหมูแหนมอืมแซ่บเลยเนาะอันนี้มีหมกเนาะ
หมกซุปบักมี่แก้ว
หมกเนาะมีอย่างนี้ไข่ไก่แซลมอนปูหมกสมองเนาะอันนี้อั่วมะเผ็ดมะเผ็ดใหญ่เนาะ
โดย
อืมอันนี้อย่างนี้มักมีซุปมักมีเนาะมันมีแจ่วมะเขือแจ่วมะเผ็ดดิบ
ซุปบักมี่อันเนี้ย แจ่วอันเฮ็ดเฟืองใส่บักเขือแจ่วบักเขือ
โอ้ เลยนะแต่แซ่บเนาะหลายๆอย่างเลยเนี่ยอืมนี่นะต้มต้มเครื่องในงัวนะนี่แซ่บเลยเนี่ยเราต้มใหม่ๆเลยสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยมีปิ้งด้วยนะอันนี้ปิ้งอาหารทั่วไปเนาะมีปิ้งมีแจ่วอืมปิ้งซี้นหมูปิ้งปลานี่นะปิ้งปลานะปลาดุกนะซี้นหมูนะแซ่บเลยนี่นะปิ้งนะปิ้งใหม่ๆเลยนะซี้นหมูอันนี้เนาะ
สันคอหมู
สันคอหมูเนาะโอ้แซ่บเลย
สันคอนุ่มๆล้วนๆเลยนุ่มๆ
อืมสันคอหมูเนาะปิ้งใหม่ๆมีข้าวเหนียวนำเนาะอันนี้ต้องกินสุกเนาะอ่ะก็มีหลายเนาะอาหารกินอยู่ที่ตลาดสดตอนเช้าลาวไฮเทคนี่เนาะโดยเฉพาะแม่นวันเสาร์เนาะ
กูมาไปขายประตูให้อีบ้าอีบ้ามาแล้วมาลูกกูจอดจอด
วันเสาร์นี่ จะมีอาหารการกินหลายนะโอ้มักใบก็มีอันนี้มักใบมักใบข้าวไม้ข้าวห่างอันนี้เนาะ
ปลามาแตงวาวซะบอก
ต่อขายหลายอย่างเนาะอันนี้ก็ไข่นะไข่เป็ดไข่ไก่นะเป็ดลาดไก่ลาดโอ้อันนี้บางใหญ่นะไข่ห่านวะนี่เนาะน่าจะเป็นไข่ห่านนะโอ้ยหน่วยบางใหญ่นะอืมอันนี้ก็มักฮงนี่ว้าวสะอ่อนเนาะมักฮงนี่นะตาแซ่บเลยเนาะมักฮงสุก
ใหญ่ๆเลยเนาะห่วย
นะที่ผ่ารอบเบื้องนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะก็ยังมีหลายๆเลยอ่าอาหารการกินจากธรรมชาติแบบบานๆเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าซี้นปลาเนาะพืชผัก หรือว่าของกินสุกอื่นๆเองเนาะขายอยู่ที่ตลาดนี่ก็สามารถมาเลาะสมเลาะซื้อนำเพิ่นได้เนาะก็จะเปิดเอ่อทุกๆตอนเช้าวันพุธนะวันพุธและวันเสาร์เนาะแต่ว่าวันเสาร์นี่จะคึกคืนแล้วก็จะมีอาหารการกินเนาะหลายเนาะที่พาไปเลาะเนาะเลาะเบิ่งเลาะสมเนี่ยเนาะมีหลายเลยเนาะโดยเฉพาะก็เป็นอ่าซี้นปลาเนาะซี้นปลาจะมีหลายเลยเนาะจะมีปลาอ่าธรรมชาติเนาะปลาแม่น้ำคองนี่เนาะอยู่จุดนี้เนาะค่ายมีหลายๆเนาะปลาน้อยปลาใหญ่มีครบเลยเนาะอืม